นี้ผมจะพามาซ่อมหินเจีย แม็กเทคนะครับ เจ็ดนิ้ว ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าให้เรามาดูนะครับว่า มีอาการไฟแลบที่ตรงหัวคอมเนี่ยนะครับ ตรงทุ่นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าอาการเป็นแบบไหนนะครับ อาการนี้คืออาการทุ่นเสียนะครับ อาการนี้ทุ่นช็อตนะ นี่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงใกล้ๆนะ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู เห็นนะ ฟังเสียงนะ เห็นไหมครับ มันจะมีเสียงแก๊ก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  อันนี้ผมเรียกว่าอาการหัวคอมกระเดิดนะครับ อาการนี้เปลี่ยนถ่านไปก็ไม่หายนะครับ เพราะว่าหัวคอมกระเดิดเวลาเราเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะกินถ่านนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู อ่านี่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือ อาการของทุ่นช็อตนะครับ หัวคอมกระเดิดนะครับ นี่ดูนะฮะเห็นไหมครับนี่ตรงนี้ นี่นะครับนี่ มันจะกระดกขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีกหรือสองซีก เวลามันหมุนนะครับ มันก็จะทำให้กินถ่านได้นะครับ อ่าถ้าเกิดว่าเรายังฝืนใช้อยู่เปิดอยู่ก็จะทำให้หัวคอมอันนี้นะครับ แตกออกมาเลยนะครับ อาการนี้ซ่อมไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนทุ่นใหม่นะครับ พูดพอแล้ว ครับ สรุปแล้วหินเจียตัวนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนทุ่นนะครับ เปลี่ยนถ่านไม่หายนะครับ หัวคอมกระเดิดนะครับ สวัสดีครับ